สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแพรว่างจัดๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาสอนคำศัพท์ ห้า คำนะคะ เป็น phrasal verbs นะคะ ที่เราใช้กับงานบ้านนั่นเองนะคะ เอ๊ะ งานบ้านภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ housework หรือ chores นั่นเองนะคะ ห้าคำนี้จะมีคำว่าอะไรบ้าง สายแม่บ้านอย่างเราพลาดได้ไหม ไม่ได้นะ ไปฟังกันเลย คำแรก cleaned up นะคะ คำนี้พูดง่ายๆนะคะ มันเหมือนคำว่า cleaned เฉยๆเลยนะคะ แปลว่าทำความสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นครูแพรจะสามารถพูดได้ว่า clean up the room หรือ clean the room เหมือนกันนะคะ clean up the kitchen หรือ clean the kitchen เหมือนกันอีกละ สอง to clean out คำนี้จะไม่เหมือนกับคำแรกนะคะ ตรงที่ clean out นะคะ จะต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่กันค่ะ เราจะแยกออกระหว่างของที่ไม่ใช้แล้ว และยังใช้อยู่นะคะ เราจะเอาของที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยไปโยนทิ้ง หรือไม่ก็ไปบริจาคนะคะ ส่วนของที่ใช้อยู่ก็มาจัดระเบียบใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นครูแพรก็จะสามารถพูดได้ว่า tonight I'm planning on cleaning out my closet นะคะ ตู้เสื้อผ้ามันรกมากเลยอ่ะ ครูแพรก็เลยแบ่งผ้าเสื้อผ้าครูแพรออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย ครูแพรก็เอาไปบริจาคหรือไปทิ้งนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ยังใช้อยู่ ครูแพรก็มาจัดแขวนเรียงให้เป็นระเบียบนั่นเองนะคะ สาม to straighten up แปลว่าซ่อมแซม จัดระเบียบ หรือทำความสะอาดก็ได้ ตัวอย่างเช่น Could you straighten up the living room before the guests arrive? สี่ To wipe off แปลว่าเช็ดหรือทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกจากพื้นผิวต่างๆ เช่น Could you wipe off dirt from the screen? หน้าจอฝุ่นเขอะมากเลย เช็ดซะบ้างนะ เฮ้ย ห้า Tidy up แปลว่าจัดระเบียบ เช่น Peanut tidy up the room tidy up the bed จัดห้องจัดเตียงเรียบร้อย otherwise you get into trouble แปลว่าโดนแน่ถ้าไม่ทำเนี่ย